สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ทุกซุ้มทุกขาย ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ เสาร์นี้ก็ออกหมายต่อนกครับ มาโซนทั้ง เขตพังยางคือเก่าครับ ทั้งผีปิดปอดคนนะครับ คนบ่ค่อยพลุกพล่านคือโซนนาเกครับ ทั้งผีกวางขวางเป็นป่าเป็นโคกครับนี่ มันนี่หมายเขาก็จะเป็นนี่เลยครับป่าหอยหางครับเพิ่นจูดครับนี่เปลี่ยนครับปานอย่างนก ก็มานกดินครับมาลงนี่ มาต่อฮะก่อนฝากทางนั้นได้ยินเสียงขันซอดวงว่องอยู่แถวทางนี้ แต่มื้อนี้ยังไม่ได้ยินเสียงครับอาจารย์ครับ เบิ่งตะเงินครับขึ้นสูงเลยเด้อ บรรยากาศก็จะเป็น สวนยางครับป่า ยูคาลิปตัสหอม เป็นไร่นาเก่าครับทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นป่ายูคาครับนี่ป่าหก จานแต่นกกดนะครับกับเหลวกาหลายครับทางนี้ครับ บัวหลายยายห้างนะครับ สายเติบแล้วครับ เดี๋ยวจะทำการเอานกปล่อยนกลงแล้ว นกก็จะลงหันแล้วครับเดี๋ยวตั้งกองครับมันนี้ สิไปยินเสียงของพาครับอันนี้เด้อ แถวนี้กาหลายครับเดี๋ยวไปลีกันเลยครับผม โอ้ นกป่าบ่สู้อาจารย์เอ้ย มาหัวกระจับกกนี่น้อยข้างกกร้อนๆนะครับกกจิกน้อยนะ นกผมดึงเอาอาจารย์บ่ลงส่วนทั้งพี่ก็ตกมีคู่อ้างเสียงกลางครับ มาสู้กันอยู่ ดูต้นใดต้นร้อนๆนี่ต้นนี่น้อยคู่กันเลยนี่นี่ คู่กันอยู่นี่ตีกันอยู่นี่ผมผมมาหานกโต้ครับ โอ้ยย้ายไม้ย้ายไม้ มาหมายสองอะ ลมอาจารย์เอ้ยลมตะเสาตะเซียวกะเทศเดี๋ยวนี้ สามตั้งแต่วัน ที่ใดเนาะ ที่ผมมาต่อมือสุดท้ายลมเฮงยังภรรยาลมอยู่เลยครับบ้านผมยังลมอยู่เลย มาเป็นยกเป็นยกมาลมวูดวูดวูดมา จนบ่มีนกป้าขันครับเบิ่งกะเงินกะ กะบ่ทั้งบ่ได้สายบันไดครับลักนั้นก็เล่นไปครึ่งชั่วโมง ย้ายหมายมามาลงมามาลงหมายสองก็ มาฮอดหมายความคักอาจารย์มึงบรรยากาศหมายโอ้ย บ่มีฮอดเสียงนกขันครับ มาเห็นตัวหนึ่ง บินขึ้นอยู่ในอัน ทางต้นไม้นี่แหละขึ้นแถวนี้แหละ บินขึ้นไปแล้วก็ผมก็นั่งฟังเบิ่งว่าจะมีนกขันกับบ่มีแนวใด โอ้ย มีแต่เสียงกาครับเสียงสนั่นอยู่กา บ่เป็นครับมื้อนี้ แต่กระต้อนกเขาใหญ่สิได้ว่ายหัวรถกลับแล้วครับมื้อนี้เสริมลักส่งก็ลมวูดๆนกป่าก็เงียบกิ๊บ ได้ลิ้นได้แต่สวงเสาๆครับ สวงยังบ่ทันลมถ้าลมมาแล้วมีดสมม้อยนกก็ได้ จักสิว่าใดๆลักแรกก็พอได้ลุ้นนึกว่าสิลงแล้วมีคู่อ่างครับอยู่ในหันถึงสิใส่บ่ถูกจุดเพิ่น เพิ่นมาหัวตะเจป่าอยู่คานเดี๋ยวมือใหม่ไปใส่มองหันมองมันคู่ไล่ตีกันนะครับสิ คู่อ่างสองคำบางเทื่อก็สามบางเทื่อก็สองผมฟังเสียงกลางขึ้น มามื้อนี้ผู้ใดออกต่อนกก็ขอให้โชคให้หมานเด้อจานเด้อให้ได้นกตัวดีๆมาเลี้ยงเมื่อเขือมกซับ นี่พี่สั่งสามกุกลิ้วตันคู่อ่างเทพนม ลาหูอมจันทร์นิ้วแก้ว นกที่มันดีๆสร้อยรอบคอไปแบบนั้นเนี่ยมันหายาก มาเลี้ยงมาเกลือกันทุกผู้ทุกท่านครับ ผมมีตากระโตเสือโอ้เหี่ยวครับอันนี้ มาแป๊บเดียวใส่นกลงแป๊บเดียวลักแรกกับมาเถียงเลยนึกว่าสิลงสุดท้ายบ่ยอมลงครับ ตัวที่มันหายกันก็ตีกันลบไปลบมาก็ บ่มาหานกครับสงสัยสิสุดแก้วเท่านั้นเบิ่งทรง เอ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมีแต่ คลิปเหี่ยวแล้วให้พี่ให้น้องเบิ่งอย่างว่านกป่ามาแล้วก็มารวมมาสู่แป๊บเดียว บ่แป๊บสู้เหิงเติบนะครับมันบ่ยอมลนบ่ยอมลงมาตีนก ไปมาสรุปแล้วก็บินหนีไปคือเก่าครับ ผมมีตากระตอมนี่ก็เฮ็ดบ่ได้ครับเหี่ยวคือเก่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่ง เพราะบ่ ทิ่มกันครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิออกหมายหาต่อนกให้พี่ให้น้องให้อาจารย์เบิ่งอีกคือเก่าครับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเฮ็ดบ่ได้ครับเหี่ยวครับผม